ค่ะต่อไปนี้จะถ่ายถ้าจะ ถ่ายคลิปให้ดูนะคะท่าที่รักษาการขับถ่าย คนที่ถ่ายเป็นมีเลือดออกหรือว่าเป็นริดสีดวงแล้วก็ขับถ่ายยากให้ทำตามนี้นะคะ ก็นอนราบปกติเอาหมอนหนุนปกตินะคะ แล้วก็ เอามือก็ประสานท้ายทอยไว้นะคะแล้วก็ยกเข่าขึ้นมาอย่างนี้มาหาตัวเองแล้วก็ถีบออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราปวดมากแล้วก็ไม่ไหวแล้ว เราก็พัก แต่พี่อาปกติเนี่ยสามารถถีบ รวดเดียวเลยแปดสิบครั้ง แต่แรกๆสำหรับคนหัดใหม่ ก็อาจจะได้แค่ยี่สิบทีปวดจนทนไม่ได้แล้วก็พัก แล้วเราค่อยทำใหม่อีกยี่สิบทีนะคะทำอย่างนี้แล้ว เวลา ตื่นนอนตอนเช้าก็กินน้ำเข้าไป สักสองแก้ว แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ย จะถ่ายเยอะมาก แล้วถ่ายสะดวกจะไม่มีเลือดออกเลย ให้ต่อให้คนที่เป็นมากๆก็จะเลือดไม่ออกเลย บางคนนัดนัดหมอผ่าแล้ว ก็แปลกที่ทำครั้งเดียวก็เลือดไม่ออกเลย นะคะทำทำอย่างนี้ใหม่ๆเนี่ยเรา เราจะ ปวดกล้ามท้องแล้วก็ปวดต้นขา แต่ทำไปเนี่ยเราจะได้ สองเรื่อง คือหนึ่งลำไส้ สองต้นขาและหัวเข่า เราจะ two in one เราจะแรงดีมากแล้วเราจะ เดินเนี่ยเราจะมีกำลังขาที่มั่นคง และจะไม่ปวดเข่า อันนี้เนี่ยทำปุ๊บเนี่ยได้สองเรื่องเลยนะคะ อันนี้พี่อาทำทีต่อเนื่องแปดสิบก็ได้แต่คนใหม่ๆนี่ก็คงไม่ไหวก็ทำเท่าที่ไหวนะคะ ขยันทำทุกวันปัญหา ขับถ่ายริดสีดวงเลือดออกจะไม่มีทางมีเลยนะคะ อ่าท่านี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ